แม่งแทงกูแม่งแทงเป็นกบเลยแม่งระบายสีแบบมันระบายเงี้ยแล้วกูบอกโหโคตรเจ็บเลยแม่งก็ไม่หยุดอ่ะกูบอกว่ากูเจ็บกูเจ็บแม่งก็ยังซักช่างดูอยู่ก็ช่างแม่งมันเถอะมันจะได้รู้มึงซักแต่ละอย่างนะยิ่ง donate มาช่างหิวช็อกโกแลตหรอมันขำปุ๊บกูถามว่าขำอะไรแม่งกลับมาระบายใหม่มันกลัวเสียเชิงไง ฮัลโหล
ครับพี่ได้ยินไหมพี่
เออเวทโดนรถชนเหรอน้อง
ใช่ครับพี่
แล้วเป็นไงบ้างอ่ะได้ดูไหมได้ไปหา
ICU ว่าจะไปอยู่พี่แต่รอไปพร้อมพวกพี่ไปนะ
อ๋อเหรอ ที่
เดี๋ยวพี่ทำอะไรครับเนี่ยพี่ไปหาพี่เวทไหม
ไปมาแล้ว
เฮ้ย
โทรไป
อ๋อแต่ไม่ได้ไปหา
ใช่ไปรับ
เฮ้ย
เอ้ยไม่ใช่โทรไปแล้วเวทบอกว่าโทรไม่ได้พี่เมาเพราะว่าหมอไม่ให้รับ
มาหาพี่
แล้วช่วงนี้เล่นเกมอะไรอยู่น้องเป็นไงบ้าง
เล่น GTA เนี่ยครับพี่
โหไม่
ก็สบายดีพี่เล่นอยู่กับพวกพี่เวทเนี่ย
อ๋อ อยู่แฟมเหรอ
อยู่ประเทศใหม่พี่ฟิกดอม
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ตัดทรงผมอะไรเนี่ยพี่ต่อ
ตัดทรงนี่แหละไว้อะไรโคตรพ่อโคตรแม่ใครไม่รู้
อ้าว
ไม่ใช่หมายถึงเรา หมายถึง
แต่มีเลสไน
ถูก แล้วสบายดีเนาะ
โอ้พี่อะไรนะครับพี่สบายดีครับพี่
สบาย เออ
คิดถึงพี่อ่ะ
เอาคิดถึงพี่ไม่มาแฟมอ่ะพี่ไปเล่นแฟมมา2-3 วันแล้วเนี่ยเข้าไปมาคิดถึง
โอ้เล่น story ที่ฟรีดอมอยู่ดิพี่ตีกันอยู่ดิ
อ๋อก็พี่ก็ไปหาปล้นคนเดียวเนาะปล้นกับคนดูเอาจริงๆปล้นกับคนดูแบบ2-3
นั่น
วันเนี้ย
เป็นไงพี่ได้ไหม
ได้ไหมหรอก็ได้มาสองสามศพอะทีละสองสามศพกับคนดู
ครับผม
คนดูเขาขอไง ไม่สักให้เสร็จโอ้โห ตอนแรกนะผมจะเลื่อนช่างด้วยเนี่ยตอนแรกจะให้ช่างมาสักวันที่ 4น่ะ ผมไม่กล้าเนี่ยผมกลัวเนี่ย ถ้าคนดูขออะถึงจะอันนี้ ขอเลื่อนได้ไหม เออ
เอ้ยรอยสักอะไรนี่ลูกพี่1997นี่
อ๋อลายแลบลายแลบ
ไป
ตรงนี้คันบ่อย
โอ้ยนั่นคันนั้น โอ้มีคงมีคัน
เห็นแต่วางบล็อกอ๋อมันก็ต้องมีวางบ้างน้อง
ตอนแต่ผมเห็นพี่เล่นไมน์คราฟถึงขั้นเซียนแล้วเหรอพี่
ใช่ตอนนี้พี่เป็นทุกอย่างแล้ว ไม่ต้องให้คนดูสอนแล้วอะบางคนแม่งบางคนคนดูมันเล่นไม่เป็นพี่ก็ต้องมานั่งสอนเหมือนแบบเหมือนเขาสอนพี่พี่ก็ให้เกียรติเขาก็คือพี่ก็สอนเขาบ้างไง บางคนเล่นไม่เป็นเลยแบบมาให้พี่สอน
โอเคพี่
พี่เล่นแบบ hardcore ไง
ตายแล้วตกเลยเหรอพี่
พูดโคตรเท่เยส
ใช่ครับ
ไปโหดแล้ว
เคฟันไม่แปรงแมงกินฟัน
ตอนนี้ต้องมานั่งสอนพวกเด็กๆน้องๆหนูๆใน stream น่ะ
เข้าใจได้พี่เข้าใจได้
แล้วเล่นถึงกี่โมงเนี่ยฟรีดอมน่ะ
ตีประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งนี่แหละพี่
และเรียนอยู่ไหมนี่หรือไม่ไปแล้วเนาะไปวัน
ไม่ได้ไปอ่ะไม่อยากเรียนแล้ว
ซักเลยอย่าไปหยองช่างแทงแม่งพรุนเลยครับ
ไอ้ช่างอะตัวดีเลยไอ้ พอพวกมึง donate มามันเอาเลย พอพวกมึง donate มามันมีกำลังใจเดี๋ยมันฮึดเด้ แม่งแทงกูแม่งแทงเป็นกบเลยแม่งระบายสีแบบมันระบายเงี้ย แล้วกูบอกโหโคตรเจ็บเลยแม่งก็ไม่หยุดอ่ะไอ้ระบายแล้วแม่งสุดท้ายแม่งตอนลอกเนี่ยแม่งเป็นแผ่นเกล็ดเป็นแผลอะตรงอื่นตามจริงมันจะเป็นแบบว่าเป็นแบบรอยแบบ
หายไปไหนมาไอ้นรกไอ้คนเล่นไมครับไม่เป็น
ถลอกแบบนิดเดียวไอ้ที่เป็นก้อนแผลเลย ไม่เป็นพ่อมึงไงกูเล่นเป็นครับ โอ้มาเถอะไอ้กูจะเปลี่ยนช่างแล้วเนี่ยล่าสุดเนี่ย แต่กูเกรงใจเฉยๆแม่งซักอย่างก็ไอ้อะไรก็ไม่รู้ กูบอกว่ากูเจ็บกูเจ็บแม่งก็ยังซัก
พี่สักแล้วพี่เจ็บเหรอพี่
โอ้โหรออะไรอ่ะ กูบอกว่า ให้ทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนพี่ทำตรงนี้เสร็จแล้วพี่ค่อยไปขวาพี่จะได้ไม่ต้องกลับมาที่เดิม พอมันไปมันระบายตรงนี้เสร็จมันไปขวาแล้วก็กลับมาตรงเดิมมันบอกต้องเติมตรงนี้โอ้โหกูคิดในใจอ่ะโอ้โหจะไม่อะไรของมึงวะ
เฮ้ย
แต่กูออกอาการไม่ได้ไงสีหน้ามันบ่งบอกอ่ะ
ไม่งั้นโดนเปิดเหรอพี่
โอ้โหมึงดูตัวเขาก็ตัวกูดิ
โอ้เอาพี่กลัวแล้วเนี่ย
แกล้วเจ็บหรือแกล้วช่างได้กลิ่น
ไม่มันไม่มีกลิ่นหรอกผมก็ทาโรออนอยู่ โอ้โหดูคนดูเมนดิ
บอกไอ้บู้น้องผมหน่อยมันติดหญิงลืมผมแล้ว
เฮ้ย ไอ้บู้มึงติดหญิงมึงลืมเพื่อนเหรอ มึงอย่าลืมเพื่อนดิมึงเห็นไหมเนี่ยเพื่อนมึงโดนมา100เนี่ย อะไรเนี่ย จำชื่อกูไว้นะ วันที่มึงสักกูถม
จำชื่อกูไว้วันที่มึงสักกูโถมโด
donate เอาจนมึงร้องยังหมา วันนั้น donate อาจจะเสียครับ วันนั้น donate อาจจะเสียก็ได้ ช่างดูอยู่ก็ช่างแม่งมันเถอะมันจะได้รู้ มึงซักแต่ละอย่างนะยิ่ง donate มาช่างหิวช็อกโกแลตหรอมันขำปุ๊บ กูถามว่าขำอะไรแม่งกลับมาระบายใหม่มันกลัวเสียเชิงไงมันก็ระบายอยู่นั่นแหละกูบอกว่ากูเจ็บกูตามไม่ไหวแล้วก็พูดหักหน้ากูอีกว่ากูไม่ไหว โอ้โหกูก็ต้องตอบว่าไหวดิ ไอ้ แต่ในใจอ่ะพวกมึงก็รู้เว้ยคนที่สักลายมึงจะไม่รู้ถ้ามึงระบายสีตรงนี้ไปแล้วอ่ะ สมมุติว่าสุภาพไปสักใช่ไหมมันระบายสีลงสีไปแล้วใช่ไหมอ่ะจุดเนี้ยอ่ะจุดนิ้วโป้เนี่ย
ครับพี่
แล้วไปทำตรงนิ้วนี้ใหม่ใช่ไหมอ่ะสมมติลงสีแดงตรงนี้ก็ลามมาตรงนี้เป็นสีแดงอีกแล้วก็กลับมาตรงสีแดงนิ้วโป้ใหม่ไอ้อย่างเจ็บ
ใช่พี่ จำเหรอพี่
เออ มันเหมือนเอามีดแบบคมๆอ่ะกรีดเนื้อกรีดกรีดกรีดแล้วกรีดอีกอ่ะไม่กรีดกูไม่พักเลย
พี่มันมีช่างสักอย่างสวยเลยในติ๊กต็อกอ่ะ
ชื่อ
ลองหาดูน่ารักรัก
โอ้ อยากซักช่างผู้หญิงว่ะไอ้ ซักเซ็ตกูซักให้เขาต่อ
<laughs>
แต่เป็นเข็มใหญ่นะ ซักได้ตรงเดียวตรงรู
โอ้โห
ไม่รูเยอะเลิฟอยู่
แต่มีนะพี่ใน TikTok อะช่างผู้หญิง
สเปคของสุพัฒน์คืออะไรนะ
ตรงซออะทีเดียวนะ
ทรงซอสต้องมีลายไหม
แต่ช่วงหนึ่งซอสจีนเนี่ยไม่เอาแล้วผมเปลี่ยนเป็นซอสเดิมๆดีกว่า ซอสจมูก slope ปลายพุ่ง
แล้วปากอ่ะ
ปากก็ต้องสักอะสักชมพูอะ
บอกโฟโมสให้เลิกกินเหล้าหน่อยคะพี่ตา
โอ้ย นี่ มึงเอารุ่นใหญ่เลยนี่หว่า บอกโฟร์โมสให้เลิกกินเหล้าหน่อยครับพี่ตาโฟร์โมสเลิกกินเหล้าหน่อยสิ ปากมาสด้าสุพัฒน์ชอบไหมคืออะไรครับปากมาสด้า
ตาครับ พี่ช่างนะครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่
เดี๋ยววันที่ 5 คุยกันหน่อยนะครับก่อนสักครับตา
ชอบแบบปากชมพูเลย
ตาครับช่างนะครับวุฒิไกร ใช่ช่างเหรอ ไม่ใช่มั้ง ไม่อะไร วันที่5ไม่ได้ครับคนดูบอกให้ผมซักวันที่10
ชมสักมาชให้หน่อยค่ะเฮียถูกใจเดี๋ยวโดเนทให้
พี่จะเติมลายอีกเหรอเนี่ย
ใช่
อีก
ชมสมาร์ทชมสมาร์ทอะไรอะสมาร์ทด็อกเหรอ คนดูวันที่10ได้ไหมครับคนดูสักอีกทีวันที่10ได้ไหม
วันนี้ขอโด10 บาทได้ไหมตาผีต้องการปลดปล่อย
ช่างบอก <laughs> ช่างบอก5นะไม่ใช่ช่องช่าง
พี่มึงเสชเลยว่ากูนี่แหละโฮคาเงะลองหาดูสวยจัด
ผมว่าจะสักไอ้รูปไอ้นี่อยู่ไอ้รูปไอ้ตรงกลางเนี่ยเป็นรูปไอ้เนี่ยของพวกนารูโตะหมู่บ้านนะไอ้นารูโตะ ได้ปะสักตรงหน้าผาก สาวชอบไหมวะ ไว้ก่อน
พี่มาลีรักภูมิรพีไหมครับ
ภูมิละพีรักดิน้องรักครับเอาไอ้นี่น้องชายสุดที่รักเองเป็นน้องชายสุดที่รักพี่อยู่แล้ว แต่ยังไม่ได้รักมากขนาดนั้นรักเฉยๆ เอาก็แกบอกให้เราสักเนาะเราก็สักตามแกไง
จะวันที่ 5หรือวันที่ 10ก็ได้ครับป้าเดี๋ยวคุยกันหน่อยนะครับ
โอ้โหดูแกพิมพ์กับเราดิ ไอ้ไรไม่ใช่ช่างหรอกมึงไปเรื่อยแล้วไอ้เหี้ย มึงไม่ใช่ช่างหรอก
ช่างที่ดีต้องไม่สักซ้ำจุดที่เดินเส้นผ่านแล้วเพราะลูกค้าใจไม่ถึงแบบพี่จะร้องครับ
อ่ะ พ่อมึงอะ ไปเรื่อย
พี่ใช่คนที่ซักขวดโคโลนไว้ใต้ข้อพับแขนหรือเปล่าครับหน้าพี่คุ้นมาก
พี่ใช่คนที่สักขวดโคโลนไว้
ได้สาวชอบมาลายเยอะๆอะพี่
ใช่หรอ
ได้ ผมว่าพี่ต้องมีที่คออีกสักอันวะพี่
ตรงคอเหรอ
ใช่พี่
เออว่ะน่าสนใจคนดูผมสักคอได้ไหม สักรูปอะไรดีวะคอ คนดูถ้าผมสักคอเป็นไรไหม
เป็นพี่
มีแล้วขี้ใครอ่ะ คอเป็นรูนะเอาดิสักคามอนเอ้ย ถมขาวที่คอไปถมกับแม่มึงอ่ะอย่าหาทำผมไม่สักหรอกผมพูดเล่นผมอยากรู้ไงใครเลียวกับผมหรือว่าใครไม่เลียวกับผมอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้เฉยเลียวไม่เลียวแม่งดูกันตรงนี้แหละ
อุ้ย